วัสดีครับหมออรรถนะครับ วันนี้เรามาคุยกันในกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มเกลือแร่หรือว่าแร่ธาตุต่างๆนะครับมาดูกันว่าแร่ธาตุเนี่ยมันสำคัญชะไหนเนาะจะบอกว่าวัฏจักรชีวิตของคนเราเนี่ยก็คือเกิดแก่เจ็บตายถูกไหมครับเวลาที่เราแก่เนี่ยถ้าพูดในเชิงทางการแพทย์เนี่ยก็คือเซลล์เราเนี่ยเสื่อมพอเซลล์มันเสื่อมมากๆถึงจุดหนึ่งนะครับก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมาทำไมคนเราถึงเป็นแบบนี้ล่ะทำไมคนเราถึงมีการเสื่อมลงแล้วป่วยเพราะว่ามันเกิดอนุมูลอิสระขึ้นมานะครับอนุมูลอิสระคืออะไรถ้าเปรียบร่างกายเราเป็นเหล็กอนุมูลอิสระเปรียบเหมือนสนิมที่มันกัดกร่อนเหล็กนะครับอนุมูลอิสระเนี่ยก็คือสิ่งที่กัดกินหรือว่ากัดกร่อนร่างกายเราเนี่ยทำให้เซลล์ร่างกายเรามันเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงอนุมูลอิสระเหล่านี้มันเกิดได้ยังไงนะครับการที่เราเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆแบบนี้หายใจเฉยๆแบบนี้ร่างกายเราก็เสื่อมลงตลอดอยู่แล้วเพราะอะไรจะบอกว่าเวลาที่เราทานอาหารเข้าไปร่างกายเราเนี่ยจะต้องเผาผลาญอาหารให้เกิดเป็นพลังงานถูกไหมครับในขั้นตอนที่เราเผาผลาญให้เกิดเป็นพลังงานเนี่ยทุกๆขณะที่เราใช้พลังงานอยู่เนี่ยการที่เรานั่งหายใจอยู่เนี่ยเราก็ต้องใช้พลังงานเวลาที่มีการเผาผลาญอาหารให้เกิดพลังงานขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดของเสียขึ้นมาด้วยซึ่งของเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกว่าอนุมูลอิสระนะครับแล้วอนุมูลอิสระเหล่านี้แหละทำให้ร่างกายเราเสื่อมลงทุกวันเราถึงแก่ลงแก่ลงแก่ลงพอเสื่อมมากถึงจุดหนึ่งจึงเกิดโรคความเจ็บป่วยขึ้นมาเมื่อเกิดความเจ็บป่วยขึ้นมามากๆก็ทำให้เราเสียชีวิตไปนี่คือวัฏจักรของชีวิตนะครับมีคนเคยบอกว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยทานเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วเห็นไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราทานได้มากพอทานมากพอจนขนาดที่เราหยุดยั้งความเสื่อมได้เนี่ยเราก็จะไม่แก่ไม่เสื่อมแล้วก็ไม่ป่วยไม่ตายถูกไหมครับแล้วในคนที่ไม่ได้ทานสารต้านอนุมูลอิสระเลยล่ะไม่แย่หรอไม่แย่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าร่างกายเราเนี่ยมีกลไกการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมาอยู่แล้วนะครับผมแต่ทีนี้การสร้างสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยต้องอาศัยแร่ธาตุก็คือซิงค์หรือสังกะสีนะครับ copper คือทองแดงนะครับแล้วก็แมงกานีสนะครับแล้วก็ซีลีเนียมนะครับผมจริงๆแล้วมีอีกตัวหนึ่งคือธาตุเหล็กแต่โดยมากเรามักไม่ค่อยขาดกันนะครับซิงค์เนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยถ้ามีเยอะสุดก็มีเยอะในหอยนางรมนะครับ copper เนี่ยก็คือจะมีเยอะในพวกถั่วที่เป็นเมล็ดแห้งนะครับผมซีลีเนียมเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนไทยไม่ขาดเพราะอะไรเพราะว่าอาหารสัตว์ของ CP เนี่ยเขาจะใช้ซีลีเนียมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาสัตว์ของ CP กินซีลีเนียมเข้าไปแล้วเวลาเราบริโภคไก่ CP หรือต่างๆเนี่ยเราก็ได้ซีลีเนียมไปในตัวเองนะครับผมลองพิจารณาดูนะว่าแร่ธาตุแต่ละอย่างเนี่ยมันอยู่ในสิ่งต่างๆที่มันไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะบริโภคให้ได้ครบเนี่ยยากมากนะครับถ้าใคร ยังไม่เคยฟังคลิปที่พูดถึงว่าการทานอาหารครบ5หมู่ได้สารอาหารไม่พอเพียงลองไปหาฟังกันดูนะครับก็จะได้เข้าใจตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะครับถ้าอยากได้แร่ธาตุเนี่ยพยายามทานผักที่ปลูกในดินผักที่มีหัวที่มันฝังอยู่ในดินหรือว่าให้ทานน้ำแร่นะครับก็จะเป็นการเติมสิ่งเหล่านี้เข้ามานะครับขอเจาะเพิ่มนิดนึงนะครับซิงค์เนี่ยสำคัญมากๆนะครับช่วยในเรื่องของเอนไซม์ในร่างกายเนี่ยอยู่ประมาณสัก70กว่าตัวเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์เป็นส่วนประกอบของโปรตีนต่างๆหลายตัวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกแร่ธาตุที่เราต้องการน้อยๆเนี่ยมีหน้าที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างเช่นตัวซีลีเนียมเนี่ยที่หมอบอกว่าคนไทยมักไม่ค่อยขาดกันเนี่ยแต่ว่าสมมุติว่าในคนที่ขาดก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคพวก SLE ที่สูงขึ้นนะครับตรงนี้เป็นใจความสำคัญที่สุดและที่อยากให้รู้กันนะครับว่าทำไมกลุ่ม zinc copper แมงกานีสแล้วก็ซีลีเนียมเนี่ยถึงสำคัญเราต้องอาศัย5แร่ธาตุนี้ในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมาได้ถ้าเกิดเราได้แร่ธาตุเหล่านี้ดีก็จะสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้ดีเซลล์ต่างๆเราก็จะเสื่อมช้าลงก็จะป้องกันโรคได้ไม่ค่อยเป็นโรคไม่ค่อยป่วยจริงๆแล้วเนี่ยการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยไม่ได้ต้องการเพียงแค่แร่ธาตุต้องการวิตามินด้วยนะครับมี5แร่ธาตุนะแล้วก็มีอีก5วิตามินก็คือมีวิตามิน A C E แล้วก็ B2 B3 นะครับผม10ตัวเนี้ยเป็นสารอาหารที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมาได้นะครับผมและนี่ก็คือความสำคัญเนอะของแร่ธาตุนะครับผมทีนี้แล้วมันเยอะแยะเลยอ่ะจะทำยังไงล่ะนะครับง่ายมากเลยมันมีอาหารเสริมเนี่ยเราเรียกกันว่า multi mineral มันมีแร่ธาตุเหล่านี้ครบอยู่หมดเลยกินเข้าไปเม็ดเดียวจบแหละในการทานแร่ธาตุเนี่ยหมอแนะนำให้ทานในฟอร์มไหนแบบไหนนะครับการที่จะทานแร่ธาตุนะจำไว้เลยนะครับผมให้ทานในฟอร์มที่เรียกว่า amino chelate amino chelate คืออะไรหมอจะแนะนำให้ทานแร่ธาตุในฟอร์มที่มันเป็นกรดอะมิโนกรดอะมิโนหรือมันเป็นโปรตีนนี่แหละฟอร์มนี้จะเป็นฟอร์มที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมซึ่งหมอมองว่าบางทีในไทยมันจะหายากนะครับถ้าใครต้องการแร่ธาตุเนี้ย multi mineral เนี่ยในฟอร์มที่เป็น amino chelate หรือเป็นฟอร์มที่เป็นกรดอะมิโนนะครับผมก็สามารถ inbox เข้ามาสั่งกันได้เลยนะครับผมโอเคก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์กันเยอะๆนะครับผมแล้วก็สุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิมอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ